ที่ 63/2 คนคนนี้เป็นลูกชายคนโตของตระกูลหมิงที่เขาลือกันใช่ไหม อันอัน เธอนี่ยังอ่อนโยนไม่เปลี่ยนเลยนะ ตอนที่ 64 สวัสดี ฉันชื่อหมิงถิง พวกเธอคุยกันตามสบายแล้วกันนะ ฉันไม่รบกวนแล้วล่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว ว่าแต่อันฉี เธอมาทำอะไรที่นี่ เฮ้อ ฉันมาที่นี่ทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะว่าฉันโกรธมากน่ะสิ เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้แต่เธอกลับไม่บอกอะไรฉันเลย นี่เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ เธอเนี่ยนะหัดเรียนรู้ที่จะพึ่งเพื่อนซะบ้าง ทั้งเมื่อก่อนและตอนนี้เธอก็เอาแต่คิดว่าเธออยู่ตัวคนเดียวตลอด อันฉี และข่าวในทีวีนั่นมันอะไรน่ะ แล้วตอนที่ฉันกำลังเปิดดูอยู่ที่บ้านฉันโกรธมากจนเกือบจะพังทีวี หา เธอก็เป็นแค่ดาราที่ยังไม่ทันได้โด่งดังด้วยซ้ำ แต่กลับถูกแบนแล้ว นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันเห็นเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ก็เป็นฝีมือของยัยสกปรกนั่นน่ะสิ ผู้หญิงบ้านี่นะน่ากลัวจริงๆ เธอยังไม่รู้สินะ เจ้านายของฉันกังวลกับเรื่องนี้มาก ดูเหมือนว่าเรื่องคราวนี้จะไม่ง่ายซะแล้ว ลำบากเสี่ยวหมิงซวนอีกแล้วนะสินะ เดี๋ยวฉันจะโทรหาเขาเอง ไม่เป็นมันแล้วล่ะดารานั่นน่ะ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ฉันเห็นด้วย งานของนักแสดงน่ะต้องทำงานตั้งแต่เช้าจรดค่ำ แถมเงินก็ได้น้อย ฉันว่าเธอมาทำงานที่แผนการลงทุนของเราดีกว่า ช่วงนี้กำลังต้องการคนพอดีเลย เธอหมายความว่าให้ฉันลองเปลี่ยนอาชีพ เธอหมายความว่าให้ฉันลองเปลี่ยนอาชีพดูงั้นเหรอ ตอนที่ 65 เธอหมายความว่าให้ฉันลองเปลี่ยนอาชีพดูงั้นเหรอ นั่นเธอทำหน้าอะไรของเธอน่ะ การแสดงเป็นทั้งหมดของชีวิตเธอหรือไงฮะ มาทำงานกับฉันซะ แต่ว่า จะต้องทิ้งงานแสน เออจะต้องทิ้งงานแสดงจริงๆนะเหรอ อืม โอเค แต่ว่าช่วงนี้ฉันขอพักก่อนนะ นานแล้วที่ไม่ได้นอนตื่นสาย สำนักงานใหญ่ขนาดนี้แต่กลับเป็นลูกหมาของตระกูลฉินเนี่ยนะ สวัสดีครับคุณหมิง ขอโทษด้วยที่มาช้า ไม่เป็นไร ผมก็เพิ่งมาเหมือนกัน เชิญนั่งก่อนเถอะครับ มาดื่มชากัน ผลักออก ขอโทษด้วยนะ คือว่าผมดื่มชาไม่ได้ ถ้าดื่มแล้วตอนกลางคืนจะนอนไม่หลับ ถ้างั้นผมจะไม่อ้อมค้อมแล้วนะ ครับ ช่วงนี้สำนักข่าวของคุณกำลัง ลงข่าวเรื่องแบนหลินอันอันใช่ไหม ผมว่านะหยุดเถอะ ตอนที่66 เอ๊ะ นี่คุณหมิงสนใจดาราเด็กคนนั้นงั้นเหรอ พูดตรง อันอันน่ะโตมากับพวกเราสามพี่น้อง ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเราถือว่าดีมาก แหมคุณหมิง คุณกำลังทำให้ผมลำบากใจ ผมก็แค่ฟังคำสั่งของตระกูลเฉินมาก็เท่านั้น แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์พวกคุณไม่เกี่ยวกับผมสักหน่อย ฮึฮึ ถ้างั้นคุณช่วยดูนี่หน่อยแล้วกัน ฮึ หรือว่าจะเป็นเงิน นี่มัน คุณไปเอารูปพวกนี้มาจากไหน ทีนี้เกี่ยวกันหรือยังล่ะ มีแค่นี้ใช่ไหม ยังมีรูปใบอื่นอีกหรือเปล่า ตอบมาสิ มีหรือไม่มี มันขึ้นกับคุณแล้วล่ะ โอเค โอเค ผมจะจัดการเรื่องนั้นให้วางใจเถอะ ถ้างั้นผมจะรอฟังข่าวดีนะครับ ลุกขึ้น เจ้านี่เหมือนกับที่เคยได้ยินมาเลย ตอนที่67 บ้าเอ้ย ถึงแม้ว่าจะตอบตกลงกับอันฉีไปแล้ว แต่ว่า มาแล้วค่ะ มาแล้ว ใครคะ เอ๊ะ พี่มาทำอะไรที่นี่น่ะ ฉันซื้ออาหารโปรด ของเธอมาจากร้านที่เธอชอบด้วยล่ะ มากินด้วยกัน กินข้าวเนี่ยนะ ใช่แล้ว แล้วก็นะ ฉันจัดการเรื่องทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ตอนที่ 68 พี่หมายถึงเรื่องที่ฉันถูกแบนน่ะเหรอคะ ใช่แล้ว เมื่อกี้ฉันไปเจอกับประธานมา เธอไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะเรียบร้อย นี่พี่พูดจริงใช่ไหม พี่ช่วยฉันจริงๆแล้วใช่ไหม ฉันจะไม่ถูกแบนแล้วจริงๆใช่ไหม พี่เคยโกหกเธอหรือไง ใกล้ไปแล้ว ขอบคุณมากนะคะพี่ ฉันควรจะเป็นฝ่ายเลี้ยงข้าวพี่มากกว่า ไม่เป็นไรหรอกอันอัน แต่เธอกินข้าวเป็นเพื่อนฉัน ฉันก็ดีใจแล้วล่ะ นี่พี่พูดอะไรของพี่น่ะ พวกเรากินข้าวด้วยกันมาตั้งแต่เด็กไม่ใช่หรือไง จับ ใช่ แต่ว่าพอโตแล้วก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้กินข้าวด้วยกันเลย อันอันไปอยู่เมืองนอกมาเป็นไงบ้างล่ะ เออ ก็ดีค่ะ บรรยากาศแบบนี้ทำไงดี เดี๋ยวฉันไปเปิดประตูเองค่ะ แต่ว่าแรงเคาะแบบนี้หรือว่าจะเป็นพวกแอนตี้แฟนฉันอุตส่าห์ปิดอวดไปแล้ว ปล่อยฉันไปเถอะนะ มาแล้วค่ะ ว่าแต่ใครคะ ตอนที่ 69 ฮะ ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่กันล่ะเนี่ย ซิงชิวมาทำอะไรที่นี่เหรอ ทำไมฉันมาที่นี่ไม่ได้งั้นเหรอ หรือว่าฉันมารบกวนอะไร เฮ้อ มันของหลินอันอันนี่ ถมจริงๆ พี่คะ ฉันกับพี่หมิงถีไม่ได้เจอกันนานก็เลยกินข้าวด้วยกันแค่นั้นเอง ไหนๆเธอก็มาแล้วงั้นมากินด้วยกันเลยสิ ชิ พวกเธอนี่มันเข้ากันจริงๆ คิดจะกัดกั้นฉันงั้นสิ ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันนี่นา นี่นายพูดอะไรน่ะ รู้ตัวไหม พ่อของฉันเสียแรงเสียเงินไปตั้งเท่าไหร่ อีกเดี๋ยวนายก็จะได้เลื่อนตำแหน่งและไปเป็นผู้ว่าราชการของเมืองเฮชแล้วแท้ๆ แต่นายกลับไปหาเรื่องตระกูลฉินจนตอนนี้พวกนั้นคัดค้านแล้ว ตอนนี้ตำแหน่งนั้นก็หายไปกับตาแล้ว นี่นายกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ ชิงชิว เธอก็รู้นี่ ฉันไม่ได้คิดสนใจตำแหน่งนั้นเลยสักนิด อยู่ที่เมืองหลวงก็นี้ก็ดีออกไม่ใช่หรือไง ตาบ้า ก่อนหน้านั้นนายไม่ได้พูดแบบนี้นี่ ก่อนนั้นนายยังขอให้พ่อของฉันช่วยอยู่เลยไม่ใช่หรือไง บรรยากาศมาคุ ใครก็ได้บอกฉันที ตอนนี้ฉันต้องทำยังไง